สวัสดีทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเดินทางของผมในโลกเกนชินตั้งแต่วันแรกที่ผมเล่นปี 2021 จนถึงปัจจุบันเลยครับ เวลาที่ผมเล่นเกนชินเนี่ยผมก็มักจะชอบกด replay อัดวิดีโอเก็บ moment ต่างๆเอาไว้ มีทั้ง moment ที่ผมชอบสนุกตลก moment ที่ผมภูมิใจเก็บไว้หมดเลยครับ รวมถึง moment ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเกมเกนชินด้วย แบบตอนนั้นกำลังคุยกับเพื่อนใน Discord อยู่แล้วมันตลก ผมก็กดอัดเก็บเอาไว้ และด้วยเหตุนี้เองครับก็เลยทำให้ผมมีคลิปเกนชินเยอะมากๆ แบบทำให้ได้เต็มได้เลยอ่ะเพราะงั้นเลยครับจะให้ทิ้งไปเฉยมันก็น่าเสียดายออกนะครับผมก็เลยคิดว่าจะเอามาลง YouTube เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆครับแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าภาษาที่ผมใช้ในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหยาบนะครับเพราะว่าเป็นภาษาที่ผมใช้คุยกันเองกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเอามาลง YouTube แบบเต็มๆด้วยซ้ำนะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับตอนแรกผมกะว่าจะทำคลิปเป็นแบบเป็นชั่วโมงไปเลยนะแต่ดูจากคลิปทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยน่าจะยัดไม่พอนะผมก็เลยคิดว่าจะแบ่งเป็น part ๆไปนะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีลงอีกนะครับโอเค ประมาณนี้ก็ไปรับชมวิดีโอกันเลยครับผมขอให้สนุกนะครับเดี๋ยวเหลืออย่างหนึ่งก็คือคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนดูแบบชิวๆนะครับสำหรับใครที่อาจจะกินข้าวแล้วก็อยากดูคลิป YouTube ก็ดูคลิปนี้ได้นะมันไม่มีจุด peak อะไรอ่ะคุณก็ดูชิวๆไปได้เลยนะครับไม่ต้องกอไม่ต้องอะไรแต่ว่าผมก็จะมีทำ time stamp ไว้ให้นะครับแยกเป็นคลิปคลิปคลิปไปเลยนะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถกอได้นะครับถ้าต้องการโอเครอบนี้ไปจริงแล้วนะครับก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปครับ
見切りました。
อุ้ย ตัวกูเรียกสายฟ้าได้ด้วยเลย
<laughs> Damn, this boat is crazy. And that's the final gold medal.
はあ。
Let's go!
やっかトンははあ。
อุ้ยเชี่ยเชี่ยไมไฟช็อต ไฟช็อตปากเจอแบบแต่
もっとよくセンターを開け、権限せよ。運命よ、ここにいでよ。
無我の境地。逃げ道はありません。
เมบิอุสโมโซ
เบบิสเชื่อทาเคมิจิได้เป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งแล้วเงยหน้าซะทาเคมิจิ よろしくお願いします
อะ
อุ้ย
運命には逆らいません。
อะ
มันไม่แรงแล้วพี่
มันไม่ขี้อ่ะ ไม่เมื่อกี้น่าจะบุมน่าจะเพราะว่าบุมยืนใกล้ไอ้นั่นมันเกินไปบุมกด E แล้วมันระเบิดก่อนไง
อ๋อ
อ่ะถอยถอยถอยก่อนเดี๋ยวน้องตายเดี๋ยวน้องตาย
เดี๋ยวผมขอเอาอันติเบนก่อนได้ไหม
อันนี้
想定内の
<laughs>
เอ้าฮัลโหล ยูโร
จะไปดูเมะเรื่องที่อะไรวะผู้หญิงเห็นผีไหม
ดูสิ
มันชื่อเรื่องอะไรผมอยากดูอะ
เมรุโกะจัง
เนซึโกะจัง
เมรุโกะจัง
มันยังไม่มีอันโตกูลองแล้ว
เออหาแล้วไม่เจอ
อ่าไม่กูอยากดูเฉยๆกูอยากดูเฉย
เดี๋ยวก็อัปเดตได้
พี่ดูตั้งแต่มังงะโคตรหนุก
ๆชอบเพราะว่านางเอกน่ารัก
มันใส่ตรงไหนอ่ะ
ตรง เลื่อนลงมานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
คัดซีน เอ้า
นั่นแหละพี่ ผมก็เป็นอีกบ้านแม่งเอาจริงนะพี่เชื่อผมอีกบ้านหนึ่งมันต้องมีตกใจบ้างแหละ
คือกูมาดูคลิปตัวเองกูก็รู้เลยว่ามันดังมากๆเลยอะ
เปิดอีกรอบได้ไหมพี่ผมอยากฟังอีกรอบอะ
<laughs>
ไซราลาลา เยทาลาลา ดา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  ไปไป
อย่านะอย่านะอย่านะ
ไปไป Let's go เป็นไงล่ะมึงเชื่อกูยังไฟมึงเชื่อในพลังบากามิไตของกูหรือยังไง
กูได้แล้ว
เป็นไงล่ะบากามิไทยของกูอะมึงเชื่อในบากามิไทยของกูหรือยัง
เลย
เป็นไงขังวะขังวะ มันโซขลังปะแต่ก็แปลว่ามึงก็ไม่มีเลทไปกดตู้หน้าอยู่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็คุ้มนะไหนรวบรวมเร็วโซให้เร็วยิ่งขึ้นนี่ไง
แต่อันเนี้ยที่โกงอะมึงที่เขาว่าโกงกันอะ
ใช่กูถึงที่กูบอกมึงไงว่ามันเกาะมันเจาะเกาะไอ้สัส
เฮีย เฮีย
เป็นไงเป็นไงขังปะขังปะ
เฮีย ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
เป็นไงเป็นไง
ไอ้เฮียพูดคำเดียวว่าไอ้เฮีย ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
มึงแอบด่ากู
浮世の風景は幾千年。
Yes! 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 Let's go! Let's go! Let's go! เฮ้ยมึงใครเนี่ย
พี่ยูโรบอกเดี๋ยวมาแป๊บนึง
短所鉄拳
เป็นไงแป๊บนึงของมัน
くらえ。
หายไปเลย
稲光、
ใช่
すなわち永遠なり。
บอกเลยฟาร์มเกนชินจนเกิดแล้วไอ้เหี้ยไม่ยังไม่มาเลย
กูไปประเทศใหม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ในพี่ไฟเราทดสอบตัวด้านล่างนั่นดีกว่าไอ้ควายถึกนั่นน่ะ
ลองดู โอ๊ย เอ็นดู ในประตูนั้นมันมีอะไรวะอยากรู้อะ
มีกล่องเต็มเลย
ไม่หรอ อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสเหี้ยอะไรเนี่ยมาจากไหนวะ เออเอา
さあ
เต็มที่เลย ไม่หวานอะบอกเลยถึงจะเล่นไม่เป็นก็เถอะ ตัวน้ำแข็งเฮ้ยตัวเลย
อยากได้โทมะฮูเต่าจะได้มาแทนย่านเฟยได้แล้ว
ย่านเฟยไม่ดียังไง
ไม่ใช่ไม่ดี
ไร้ประโยชน์อ๋อไม่ใช่
อ้าวแล้วมันวิ่งไปตรงนั้นได้ยังไงวะนั่นน่ะ
ย่า เฮ้ยอันตีจีนแรงอยู่นะพี่12,000เลยเมื่อกี้
เฮ้ยเสานี้สูงวะเนี่ย
อยากได้จีนอีกสักทีอะพี่ต้องทำไงคือมันตีเร็วขึ้นอะทำทุกอย่างเร็วขึ้นอะคือแม่งก๊อตเลยจิ้มทีเดียวทำทุกอย่างเร็วขึ้นอะ
คือเกมมันตั้งใจให้เราตกลงมาตายหรืออะไรวะ
ผมรำคาญในพวกเหี้ยนั้นโดยเฉพาะไอ้เหี้ยที่เสกน้ำอะก็น่ารำคาญเลย
ไอโล่อะขี้เกียจมานั่งยิงโล่มันอะ
โรมันผมตีแป๊บเดียวก็แตกแล้วผมมีความสุขมากที่เล่นเดเซอร์
เหมือนแมวเลย สงสัยวันนี้ได้คอนเทนต์ลง TikTok อีกคอนเทนต์ละ
ติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกกระติ๊ก
กระต็อกเกอร์อาติกระต็อกเกอร์
ติ๊ก ตอกตอก ตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอก
あら。
มึงก็ยังเห็นกูอีกด้อไอ้เหี้ยนี่ดูดิเหี้ยไอ้เหี้ยเคเดนบอลเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรรำคาญเลยแป๊บเดียวก็เห็นกูละ
แคนนอนบอล แคนนอนบอล
เอาก็มันเคเดนบอลจริงๆอ่ะมันแบบกิ้งอ่ะมึงเจ้าไอ้สัตว์นี่ไหวมึงเนาะมึงกิ้งไปได้มึงกิ้งไปมึงแค่นี้เลยมึงตายกูแน่เก็บโล่หน่อยละกัน
เวลาพี่เจอบิสเมดตัวที่มีโล่ใช่ไหมปัญหาจะหมดไปเมื่อพี่มีจีนแล้วก็มีตัวที่สามารถทำท่าให้พี่ได้
จริงๆฮะจริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
เปี้ยงโอ้โหมึงจมดินก่อน
โอ้ยกูขอใส่เม็ดมังลักก่อน
โอ้ยไรสัตว์น่าเบื่อเหมือนกันนะตัวเนี้ย
โอ้แรงมากมันมาก
ติ๊กตอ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 กติ๊กติ๊กกตอกตอก
โอ้ยโอ้ยโอ้โหมึงรัวไอ้เชี่ยโหโหโหมึงรัวมึงรัวมึงรัวเกินมึงรัวเกิน
ละหมาดละหมาด
เฮ้ย อุด ปาดแม่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจโจมือเฮ้ย หัว
เฮ้ยสวัสดี
ใครเขาเล่นเอเป็น support กันเขาเล่นเป็น damage โว้ย เอ้า ปีนตรงนี้เหรอ อะจุบ
เวลามะม่วง
จึบ อะจึบ จึบ อะจึบ ฝังไปฝังไข่มุก เม็ดสุดท้ายแล้วอ่ะเสาไหนอ่ะ
ติ๊กตอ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 ก
อันนี้ใส่ไปแล้วนี่เฮ้ยยัง
ติ๊ก
อันสุดท้าย
ตอกตอก
ประตูเปิดแล้ววู้เข้าไปแล้วจะมี Primogem สัก 1,600 อย่างงี้ไหมสุ่มได้10 รอบ
จริงสุ่ม10 รอบก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะพี่หาเสาให้ครบแล้วได้สัก1,000 เจมนี่ก็คุ้มแล้วนะ
เฮ้ยสำรวจคืออะไรอ่ะ
สูบไหมนั่นเนี่ย โคตรกากเลย
เป็นต้น
ยอดเยี่ยม
Come on โมนามาดูกันดีกว่าว่า เราจะ one shot เขาได้หรือเปล่า ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา หนึ่ง
ย่านไฟอี
สอง
พี่น่าจะใช้อีก่อน
โอ้ยโอ้ย
ปัง อุ้ยร่างม่วงซะไอ้เหี้ยกระจอก
โอ้ไม่ขี่ว่ะ
ติ๊กตอกตอกตอก ตอกตอกตอกติ๊ก
โอ้โหนี่ไง cannonball cannonball
ไอ้พวกนั้นเหี้ยกว่าพี่ไอ้ที่มันหมุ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 นแบบที่ต้องเจอแบบ3 ตัว
ใช่อันสี่รอบ
จริง จริงจริง ต้องมาเจอเคนบอลอ่ะแม่งน่ารำคาญตัวจี๊ดเลย ไม่รู้ว่าพร้อมบวกแล้ว พร้อมบวกแล้วกูพร้อมบวกแล้วเอาเลย
เอ้า โอ้โหเฮี้ยตัวเฮี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เอ้า
มีอะไรกูมีอะไรกู
เฮี้ยทีเดียวตาย
มีอะไรกูยัดหมดตอนนี้ เหี้ย มีอะไรกูยัดหมด
運命には逆らいません。
เหี้ยมีอะไรกูยัดหมด พอดี ติ๊กตอกตอกตอก
คือพี่ต้องไปกดปิดระบบอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ตอกตอก ไม่ต้อง
มารู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีน้องๆหนูๆทั้งหลาย
อ้าว โหโอ้โหไม่รู้คืออะไรแต่โอ้ไว้ก่อน
สวัสดีน้องๆหนูๆแค่นี้เลยคำเดียว
หนูๆน้อง
เบื่อแล้วส้มตำอยากกินปลาร้า
What the fuck มึงเหมือนกอลัมน์เลยแต่แย่กว่านั้น
ๆ
อายุ16หวานใจมีแม่ยัง
<laughs> ยัง ตายคาอากาศ
เฮ้ยได้โดเบสมาไหนดูซิมันคืออะไร
ต้องไม่ใช่เดฟ
หรือจะเอากัน มาดิกูเรียกพวกเลย
โจมตีป้องกันจำนานทางมันก็ไม่ดีอยู่ดีไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยมีเป็นแบบเป็ด
น่าไง <laughs>
ย่า เปี้ยง
อ๋อเราต้องมาขายของให้พวกเขาสินะ
สรุปไอ้นกนั่นจะให้เราได้เล่นใช่ไหมแพท2.4
อ๋อก็มันก็
แต่ตัวมันน่าเล่นนะตอนเป็นคนอะ
ใช่มันก็น่าสนใจอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
กับอีกตัวหนึ่งต้องจริง แล้วก็ไอ้ตัวที่อยู่ด้านหลังเราในงานนั้นที่พี่บอกก็น่าจะมาด้วย
Yeah 200,000 มอร่าไหนเราไปหาไอ้คนคนนี้มึงให้กูเท่าไหร่ What the
TikTok ตอนนี้แม่งติดหูมากเลยเนี่ย
ติ๊กตอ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 กติ๊ก
ไม่รู้มันคืออะไรแต่ติดหูมาก
ไอ้บูมมันมีอันนึงมันมีที่นึงขายได้200,000มอร่ากับอันนี้180,000แล้วเขาบอกว่ามีของแถมแล้วก็ถามว่าของแถมมันคืออะไรเขาบอกว่าเป็นของแถมที่ดีไม่ผิดหวังเราเอาไหนดี
เอ้า เอ่อในเมื่อเกมเนี้ยนะมันฆ่าคนไม่ได้เว้ยพี่ไปเอา200,000ดีกว่า
แล้วยัง พยายา
เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้180,000นั้นมันจะแต่เอา180,000ก็ได้นะเพราะว่ารู้เหมือนกัน
อ่ะกูเชื่อใจมึงนะไอ้บุญไล
กูทำไมมันต้องเคี่ยไปอยู่บนฟ้าอย่างนั้นวะ
แล้วได้อะไรอ่ะใช่เห็นไหม
โอ้ ได้อาหาร
ได้ของดีนั่นน่ะไม่ต้องทำด้วย
อุ้ย
สมองคิด
สุดยอดดีเลย
สมองมันคิดอะไรอยู่ทำไมมันต้องเอาไว้อยู่งั้นแล้วกูก็ต้องบินไง
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
มันต้องบินไงเหี้ยบินแล้วไงเสียเวลาไง
เฮ้ยบูมไอ้นี่มีขายของชายอยู่อะ
ๆอะไรขายของชายอ่ะ
ขายของชายทำไมมันแปลกๆวะมีทุกสัปดาห์
แล้วอินาซึมะอีเลเว่นโกอะ
อินาซึมะอีเลเว่นโกล
โอ้ชู